สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกี้ที่ช่อง XS Channel อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะช่วงนี้ค่ะยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่ยังไม่ปกตินะคะ ยังไงกี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็จะอยู่กับกี้นะคะ กับการรีวิวอุปกรณ์อิเล็กทริกกันแบบยาวๆกันไปก่อนนะคะ และวันนี้ค่ะกี้ก็มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นค่ะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าจากร้าน M Titan ค่ะ กี้ต้องขอขอบคุณน้อง M Titan มากนะคะ ที่ส่งสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาให้กี้ได้ลองอีกแล้วค่ะ ส่วนสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะที่ทางร้าน M Titan ส่งมาให้ลองนะคะ ในวันนี้ก็คือ Titan Mini ค่ะ เจ้า Titan Mini นี้นะคะ มีไซส์มินิสมชื่อเลยค่ะ รูปร่างปราดเปรียวนะคะ แล้วก็มีสีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่สเปคกันเลยดีกว่านะคะ Titan Mini นี้นะคะ จะมีกำลังมอเตอร์อยู่ที่ แปดร้อย วัตต์คูณสองค่ะ สามารถทำความเร็วหรือว่า max speed ได้อยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลเมตรถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ ส่วนช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างของเขานะคะ จะเป็นระบบระบบโช้คแบบสปริงค่ะอันนี้ก็มีให้หน้าหลังเลยนะคะ โช้คนี้นะคะสามารถปรับต่ำปรับสูงได้ค่ะ แล้วก็สวิงอาร์มคู่นะคะ สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ ระบบเบรกนะคะจะเป็นระบบเบรกดิสเบรกค่ะเพื่อนๆ ส่วนล้อที่เขาให้มานะคะจะเป็นขนาด เก้า นิ้วค่ะ ตัว Titan Mini นี้นะคะสามารถรองรับน้ำหนักของผู้เล่นนะคะ หรือว่าผู้ใช้ได้อยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะที่เขาให้มานะคะจะเป็นขนาด สิบเก้า แอมป์ค่ะ สามารถทำระยะทางต่อหนึ่งการชาร์จนะคะ ได้อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ มันมีขนาดกระทัดรัดสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยค่ะเพื่อนๆ ถือว่าเหมาะเลยนะคะ เหมาะที่จะมีติดไว้บ้านค่ะ หรือว่าติดไว้ท้ายรถเวลาเราไปไหนมาไหน หรือว่าเราไปเที่ยวไหนนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าค่ะ แต่กี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่ปกตินะคะ กี้เลยต้องให้ทีมงานของกี้นะคะ ออกไปลองแทนกี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ว่าทีมงานกี้ไปลองแล้วเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะได้พูดได้คุยนะคะ เกี่ยวกับสเปคของเจ้า Titan Mini กันไปแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาเอาเจ้า Titan Mini นี้นะคะ ไปลองขับบ้างแล้วค่ะ และในวันนี้นะคะ สถานที่ที่ทีมงานของกี้เอาไปลองนะคะ ก็อยู่แถวแถวบ้านนี่แหละค่ะ บอดินน้องจอกที่เดิมเลยนะคะ เพิ่มเติมก็คือมีสกูตเตอร์คันใหม่ไปลองค่ะจากที่ทีมงานของกี้นะคะไปลองมานะคะ ระยะทางที่ทำได้นะคะ ก็ประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรนะคะสำหรับการลองในครั้งนี้นะคะ เส้นทางนะคะก็ตามที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยค่ะ มีทั้งทางเรียบนะคะ ทางไม่เรียบนะคะ เป็นทั้งทางขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินค่ะ เจ้า Titan Mini นี้นะคะ ก็ถือว่าอึดใช้ได้เลยค่ะแต่การลองขับในวันนี้นะคะ เราก็จะเน้นไปทางไม่เรียบกันค่ะ เพราะว่าเจ้า Titan Mini คันนี้นะคะ จะมีความแตกต่างค่ะ แตกต่างจากสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กทั่วไปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมองภาพไม่ออกนะคะ ก็เทียบกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาด ห้าร้อย วัตต์คันที่กี้ขับไปทำงานเป็นประจำได้เลยค่ะความแตกต่างจากที่ทีมงานกี้บอกมานะคะ ก็เริ่มตั้งแต่คอเลยค่ะ คอของเจ้า Titan Mini นี้นะคะ จะมีความแน่นค่ะเพื่อนๆ ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กให้รำคาญใจเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องสมรรถนะค่ะ ก็ถือว่าดีนะคะสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก เวลาเข้าโค้ง เวลาเบรกก็ control ได้ดีเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเบรกที่เขาให้มานะคะ จะเป็นเบรกแบบสายสลิงนะคะ เมื่อทีมงานของกี้นะคะ เอาไปลองใช้งานจริงๆ ก็ถือว่าเบรกได้ดีเลยค่ะ และที่เจ้า Titan Mini นี้นะคะ แตกต่างไปจากสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กทั่วไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือระบบช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างของเจ้า Titan Mini นี้นะคะ จะเป็นระบบโช้คสปริงค่ะ จากที่ทีมงานของกี้เอาไปกระโดดนะคะ ไปยกหน้าไปยกหลังมานะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูจากที่ทีมงานของกี้เอาไปลองมาได้เลยค่ะ จากที่ทีมงานของกี้นะคะ เอาเจ้า Titan Mini นี้นะคะ ไปลองมานะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้ทุกสภาพเส้นทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขับไปเที่ยวทางเรียบนะคะ หรือว่าขับลุยทางวิบากนะคะ ก็ไปได้ทุกเส้นทางเลยค่ะ ถือว่าเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ ขนาดเล็กที่คุ้มค่าค่ะเพื่อนๆ คุ้มค่าคุ้มราคากับสเปคที่เขาให้มาเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะกำลังมองหาสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กนะคะ เอาไว้ใช้งานหรือว่าเอาไปขับเที่ยวชิวๆนะคะ เจ้า Titan Mini คันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยค่ะ และคลิปนี้ค่ะกี้ขอฝากอีกนิดนึงนะคะ จากการทดลองของทีมงานกี้นะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีบางช่วงนะคะ ที่เกิดจากความชำนาญของผู้ทดลอง แล้วก็สมรรถนะของสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ ไม่ควรลอกเลียนแบบนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้รับอันตรายได้นะคะ คลิปนี้นะคะกี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เนื่องจากกี้ไม่ได้ออกไปลองด้วยตนเองนะคะ อาจจะมีข้อมูลตกหล่นไปบ้างนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะกี้อาจจะทำรีวิวฉบับเต็ม แล้วก็เอามาแชร์กับเพื่อนๆอีกทีนึงนะคะ วันนี้เอาแบบมินิ review ไปก่อนค่ะ ถือว่าเป็นรถเล็กที่มีสเปคแรงคันหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อไปที่ M Titan ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกี้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กี้คงต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติแบบนี้นะคะ กี้ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ